ทำไมผู้เชี่ยวชาญด้านครอบครัวเพียงคนเดียวถึงทำให้เศรษฐีผู้มีอำนาจต้องทรุดลงร้องไห้กลางถนน ในค่ำคืนที่ไม่มีใครเห็นความจริง สิ่งที่เขาเผชิญหน้าไม่ใช่คน และคำพูดหนึ่งประโยคก็เพียงพอจะเปิดเผยความลับที่เขาเก็บซ่อนไว้มานานหลายปี ความลับที่สามารถทำลายทั้งชีวิตของเขาได้ภายในเสี้ยววินาที ผู้เชี่ยวชาญด้านครอบครัวก้าวลงจากรถอย่างเงียบงัน ลมเย็นพัดเฉือนผิวเหมือนเตือนว่าความจริงกำลังใกล้เข้ามา เสียงรองเท้ากระทบพื้นถนนดังแผ่ว แต่สำหรับเขามันกลับดังก้องเหมือนระฆังเตือนภัย แสงไฟส้มจากเสาไฟส่องลอดผ่านเงาตึกสูง ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนภาพเหตุการณ์ที่ถูกขุดขึ้นจากความทรงจำอันมืดมน เขาหยุดยืนตรงหน้าชายผู้เป็นเศรษฐี ชายที่ทั้งประเทศรู้จักว่าแข็งแกร่งเด็ดขาดและปราศจากความกลัว แต่ตอนนี้ดวงตาของเศรษฐีกลับแดงก่ำ ริมฝีปากสั่นราวกับพยายามห้ามบางอย่างที่กำลังจะหลุดออกมา ผู้เชี่ยวชาญยกแฟ้มขึ้นช้าๆ ลมหายใจของเขากระทบอากาศเย็นจนเห็นเป็นไอจาง รอบตัวเริ่มเงียบจนแม้แต่เสียงเครื่องยนต์ไกลๆก็เลือนหาย เหลือเพียงเสียงหัวใจของทั้งคู่ที่เต้นหนักเหมือนกำลังจะทะลุออกมา เขาเปิดแฟ้ม ภาพถ่ายใบหนึ่งลื่นหลุดลงพื้นอย่างแผ่วเบา แต่เศรษฐีกลับสะดุ้งเหมือนเสียงนั้นดังราวกับฟ้าผ่า เศรษฐีทรุดลงคุกเข่ากลางถนน ฝุ่นลอยขึ้นจากการกระแทกพื้นพร้อมแรงลมหอบหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญมองภาพตรงหน้าด้วยสายตาหนักอึ้ง ความจริงที่เขาถืออยู่ไม่ใช่สิ่งที่ใครควรรับได้ง่าย เศรษฐีเอื้อมมือสั่นเทาคว้าภาพถ่าย ดวงตาเบิกกว้างเหมือนจิตใจทั้งดวงแตกกระจาย เขาอ้าปาก เสียงแผ่วราวคนขาดอากาศพยายามหลุดออกมา ริมถนนสว่างจ้าขึ้นจากไฟรถที่แล่นผ่าน แสงนั้นสะท้อนบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดของเขา และทันทีที่ผู้เชี่ยวชาญเอ่ยประโยคถัดไป อากาศรอบตัวก็เหมือนหยุดนิ่งในเสี้ยววินาทีเดียว เศรษฐีเงยหน้าช้าๆ หยดน้ำตาไหลรินอย่างไม่อาจควบคุม เสียงหายใจของเขาสะดุด เหมือนร่างกายกำลังล้มเหลวต่อความจริงที่ได้ยิน ผู้เชี่ยวชาญก้าวเข้าไปอีกหนึ่งก้าว เงาของเขาทาบลงบนร่างที่สั่นเทาเบื้องหน้า แต่ในวินาทีนั้นเอง เศรษฐีกลับพูดบางอย่างออกมาด้วยน้ำเสียงที่แทบไม่เหมือนเสียงของเขาเลย คำพูดที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญถึงกับชะงัก เหมือนพื้นถนนใต้เท้าสั่นไหวจนเกือบสูญเสียการทรงตัว และก่อนที่เขาจะตอบ บางสิ่งที่อยู่ด้านหลังเศรษฐีก็ขยับขึ้นอย่างช้าๆ แสงจากเสาไฟส่องกระทบวัตถุนั้น เผยให้เห็นรูปร่างบางอย่างที่ไม่ควรปรากฏอยู่ตรงนี้ในยามค่ำคืน ผู้เชี่ยวชาญเบิกตากว้าง ความเย็นแล่นผ่านสันหลังเหมือนคมมีดวางจ่ออยู่ เศรษฐีค่อยๆหันไปมองด้านหลัง ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นที่แตกต่างจากเมื่อครู่โดยสิ้นเชิง เศรษฐีหันหน้าไปอย่างเชื่องช้า ลมหายใจของเขาติดขัดเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นบีบคอไว้ ผู้เชี่ยวชาญยืนนิ่ง สายตาจับจ้องไปยังวัตถุด้านหลังเศรษฐีที่เริ่มเผยรูปร่างเด่นชัดขึ้นทีละน้อย เงานั้นทอดยาวบนพื้นถนน ยาวกว่าร่างของมนุษย์ปกติ บิดเบี้ยวเหมือนถูกฉีกออกจากแหล่งกำเนิด เสียงคล้ายโลหะเสียดกันดังเบาๆ ฟังดูเหมือนเสียงเล็บลากผ่านกำแพงปูนเก่า ไหลเข้าหูของทั้งคู่จนเส้นขนลุกชันไปพร้อมกัน แสงไฟจากรถที่ผ่านไปอีกคัน สาดวาบลงบนภาพตรงหน้า เผยให้เห็นเงานั้นกำลังก้าวเข้ามาใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น และใกล้ขึ้น เศรษฐีถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ส้นรองเท้ากระแทกพื้นจนฝุ่นฟุ้งขึ้นอีกครั้ง ผู้เชี่ยวชาญเร่งก้าวเข้าไปขวาง แม้หัวใจเขาจะเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บที่อก แต่สายตาเขาแน่วแน่ เหมือนพยายามหยุดสิ่งที่ไม่มีใครหยุดได้ กลิ่นอับชื้นแปลกประหลาดลอยมากับลม คละเคล้ากลิ่นเขม่าจางๆจากท่อไอเสียของรถ บรรยากาศหนาหนักจนแทบกลืนลมหายใจ ผู้เชี่ยวชาญยกมือขึ้น สั่งให้เศรษฐีหยุดขยับ เสียงของเขาเบาแต่ชัดเจน เหมือนคำสั่งสุดท้ายก่อนความมืดคืบคลานเข้าปกคลุม เศรษฐีนิ่งค้าง ร่างสั่นเทาเหมือนเด็กหลงทางในคืนฝนตก ดวงตาของเขาจับต้องไปยังเงาที่ใกล้เข้ามา และในวินาทีที่มันขยับเข้ามาใกล้พอ รูปร่างภายนอกก็ปรากฏชัด มันเป็นคนคนหนึ่ง แต่ไม่ใช่คนที่ควรอยู่ที่นี่ ไม่ใช่คนที่ควรยืนอยู่ต่อหน้าพวกเขาในสภาพนั้น ผิวซีดจนแทบโปร่งแสง ดวงตาลึกโบเหมือนคนที่ไม่ได้หลับมาหลายคืน และริมฝีปากมีรอยยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ไม่รู้ว่าเกิดจากความเจ็บปวด หรือจากการรู้อะไรบางอย่างที่ทั้งสองยังไม่รู้ ผู้เชี่ยวชาญขยับตัวเล็กน้อย ปลายนิ้วแข็งค้าง หน้าอกกระเพื่อมตามจังหวะลมหายใจที่เริ่มเร็วขึ้น เศรษฐีเพ่งมองอีกครั้ง ก่อนที่สีหน้าจะซีดลงราวกับเลือดเหือดหาย เขารู้จักคนตรงหน้า รู้จักอย่างลึกซึ้ง รู้จักมากเกินพอจนทำให้เขาแทบทรุดลงอีกครั้ง ผู้เชี่ยวชาญเห็นสีหน้าของเขา จึงก้มลงหยิบแฟ้มในมือตัวเองขึ้น เปิดหน้าเอกสารที่เขาถือไว้ และดวงตาของเขาขยายกว้าง เหมือนการปรากฏตัวของบุคคลปริศนาตรงหน้า กลายเป็นคำตอบของความจริงทั้งหมด ชายซีดผืดเดินเข้ามาใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจ ช้า หนัก เหมือนคนที่ต่อสู้กับบางอย่างภายในตัวเองมาเนิ่นนาน เศรษฐีขยับริมฝีปาก เสียงแหบแผ่วหลุดออกมาราวกับยากเหลือเกินที่จะเอ่ย ผู้เชี่ยวชาญเงี่ยหูฟัง สายตาจับต้องใบหน้าของชายที่กำลังเดินเข้ามา ในดวงตานั้นมีแต่ความว่างเปล่า ว่างจนเย็นวาบลึกเข้าไปในกระดูกสันหลัง เสียงฝีเท้าดังใกล้ขึ้น ดังชัดเจนขึ้น ราวกับแต่ละก้าวกำลังกดทับอากาศรอบตัวให้หนาแน่นจนหายใจลำบาก ผู้เชี่ยวชาญรู้สึกได้ว่ามุมปากของชายซีดผืดขยับขึ้นเล็กน้อย ความเงียบปกคลุมจนแม้แต่เสียงลมก็หายไป และในจังหวะที่เขาเงยหน้าขึ้นเต็มๆ แสงไฟจากเสาไฟสาดลงบนดวงตาที่ไร้ประกาย เผยให้เห็นบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในสายตานั้น บางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในสายตาของมนุษย์คนหนึ่งเลย ผู้เชี่ยวชาญหายใจสะดุด นิ่งไปเหมือนเวลาเพิ่งหยุดเดิน เศรษฐียื่นมือออกไปอย่างสั่นเทา ทั้งร่างเต็มไปด้วยความกลัวปนความคุ้นเคยอันบิดเบี้ยว และทันทีที่ปลายนิ้วของเศรษฐีเกือบจะแตะถูกชายซีดผืด เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากด้านหลังตึกสูงข้างถนน เสียงที่กระตุกหัวใจของทั้งคู่ให้หยุดเต้นไปชั่วขณะ เสียงที่ไม่ควรดังขึ้นในเวลาแบบนี้ ไม่ควรดังขึ้นในสถานที่เช่นนี้ และไม่ควรดังขึ้นต่อหน้าทั้งสามคนเลยแม้แต่น้อย เสียงนั้นดัง แข็ง สั้น ชัดเจน เหมือนมีใครอีกคนกำลังเรียกชื่อของเศรษฐีอยู่ในความมืดด้านหลังตึกนั้น ชื่อของเศรษฐีดังสะท้อนออกมาจากหลังตึก เสียงนั้นเข้ม แห้ง เหมือนถูกขัดด้วยกระดาษทรายจนเหลือเพียงแก่นหยาบๆของคำพูด เศรษฐีสะดุ้งเฮือก ร่างทั้งร่างกระตุกเหมือนถูกดึงกลับจากขอบเว เขาหันหน้าไปช้าๆ คอแข็งเหมือนมีมือหนักกำกดไว้ด้านหลัง ผู้เชี่ยวชาญมองตาม สายตาเขาไล่ไปตามเงายาวที่ทอดขนานกับกำแพงสกปรกของตึก เงานั้นค่อยๆยืดออก เหมือนค่อยๆคลานเข้าหาแสงไฟ ลมเริ่มพัดแรง กระดาษจากแฟ้มปลิวว่อน เสียงกระดาษตีแผ่ในอากาศฟังเหมือนเสียงปีกรั่วๆของนกที่ไม่ควรบินตอนกลางคืน เศรษฐียกมือปิดหู เหมือนพยายามกันเสียงเรียกนั้นออกจากหัว แต่เสียงกลับชัดขึ้น เหมือนแทรกผ่านเนื้อแท้ในกระดูก ผู้เชี่ยวชาญจับไหล่เขา แรงจับเต็มไปด้วยคำเตือนที่ไม่ต้องพูดออกมา แต่เศรษฐีไม่สนใจ เขามองไปยังความมืดหลังตึกเหมือนถูกสะกด ชายซีดผืดที่ยืนใกล้ทั้งคู่ หันหน้าไปทางเสียงเรียกอย่างเชื่องช้า ดวงตาไร้วิญญาณของเขากระพริบหนึ่งครั้ง แต่การกระพริบนั้นดูฝืน เหมือนกลไกเสีย เสียงก้าวเท้าเริ่มดังขึ้นจากความมืด แต่ไม่ใช่การก้าวเดินปกติ แต่เป็นเสียงลากยาวบนพื้นปูนหยาบ ลากยาว ลากเหมือนมีคนกำลังใช้เท้าที่หนักเกินมนุษย์ขยับตัวออกมาทีละนิด เศรษฐีหายใจแรง หน้าอกยุบตัวเร็ว เหงื่อแตกทั้งที่อากาศกลางคืนเย็นจนเหมือนมีน้ำแข็งเกาะบนผิว ผู้เชี่ยวชาญเพ่งสายตา พยายามจับรูปร่างของคนที่อยู่ด้านหลังตึก แต่ความมืดตรงนั้นหนาแน่นผิดปกติ หนาจนแสงไฟโดนกลืนเหมือนหยดหมึกลงบนผ้าขาว เสียงเรียกชื่อดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดจนเหมือนอยู่ข้างหูทั้งสองคน ชายซีดผืดขยับตัว หัวเขาเอียงเล็กน้อย เหมือนกำลังรับฟังคำสั่งบางอย่าง ผู้เชี่ยวชาญเห็นแล้วรู้ทันทีว่าความเงียบที่คืบคลานเข้ามาก่อนหน้านี้ คือสัญญาณของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ และมันกำลังเร็วขึ้น หนักขึ้น เหมือนพายุที่เพิ่งผ่านขอบฟ้าขึ้นมาอย่างฉับพลัน เศรษฐียกมือขึ้นเหมือนป้องกันอะไรบางอย่างในอากาศ แม้จะยังไม่มีสิ่งใดโผล่จากเงามืด แต่เขารู้ และความรู้สึกนั้นทำให้ร่างเขาสั่นยิ่งกว่าเดิม เสียงลากเท้าหยุดลง สั้น นิ่ง เหมือนเสียงถูกตัดออกกลางอากาศ ผู้เชี่ยวชาญไม่กระพริบตาเลยแม้แต่วินาทีเดียว เขาจับไหล่ของเศรษฐีแน่นขึ้น แรงขึ้น เหมือนต้องการตรึงเขาไว้ให้ห่างจากบางอย่างที่กำลังคลานออกจากเงา เงาดำเริ่มก่อตัว ขยาย บิด เหมือนกำลังแทรกตัวออกมาจากรอยแยกของโลกอีกใบหนึ่ง เศรษฐีอ้าปาก เสียงหอบสั้นๆหลุดออกจากลำคอ เขารู้สึกได้ถึงความเย็นที่แผ่กระจายมาจากความมืดนั้น เย็นลึก เย็นจนเส้นประสาทเหมือนถูกจับแช่ในน้ำแข็ง ชายซีดผืดขยับใบหน้าเล็กน้อย ริมฝีปากบางของเขาแยกออก แสดงรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของคน แต่เป็นเหมือนรอยยิ้มที่ถูกวาดทับบนร่างที่ไม่ควรยิ้ม และในจังหวะที่ความมืดพุ่งออกมาเป็นเส้นยาว เหมือนเงาของสัตว์ที่ไม่มีชื่อ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากปากชายซีดผืด เสียงที่ทั้งผู้เชี่ยวชาญและเศรษฐีไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต เสียงที่เหมือนคำเตือน เหมือนคำสาป เหมือนคำบอกลาที่ไม่ต้องการให้พูดอีกครั้ง เสียงนั้นทำให้ลมหายใจของทั้งคู่หยุดไปครู่หนึ่ง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะกระแทกซี่โครงออกมา และในเสี้ยววินาทีถัดมา จากความมืดนั้นเอง บางสิ่งก็ยื่นออกมาอย่างรวดเร็วเกินกว่าตาเปล่าจะจับทัน บางสิ่งในความมืดยื่นออกมา เร็ว เฉียบ เหมือนเงาที่พุ่งเข้าหาเหยื่อโดยไม่ลังเลแม้เสี้ยววินาทีเดียว ผู้เชี่ยวชาญสะดุ้ง ก้าวถอยไปหนึ่งก้าวโดยไม่ทันคิด หัวใจเขากระแทกซี่โครงจนได้ยินเสียงในหูตัวเอง เศรษฐีไม่ทันถอย เขาชะงักค้าง ดวงตาง้างกว้างเมื่อรู้สึกได้ถึงลมเย็นวาบเฉียดแก้ม ลมนั้นเย็นผิดธรรมชาติ เย็นจนเหมือนมีน้ำแข็งแตะโดนผิวโดยตรง ชายซีดผืดยกมือขึ้นอย่างเชื่องช้า ราวกับกำลังบอกให้เศรษฐีหยุด หรืออาจจะบอกให้เงานั้นหยุด ไม่มีใครรู้ แต่การเคลื่อนไหวนั้นสั่นน้อยๆ เหมือนร่างนั้นกำลังสถานด้วยแรงที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง เงาดำที่ยื่นออกมาค่อยๆสั่นไหว เหมือนกำลังพิจารณาเหยื่อที่อยู่ตรงหน้า มันไม่มีรูปร่างแน่นอน เหมือนฝุ่นควันลอยรวมตัวกัน แต่แฝงแรงกดทับมหาศาลที่ทำให้ทุกคนยืนแทบไม่มั่นคง ผู้เชี่ยวชาญกลืนน้ำลายยากเย็น ลิ้นแห้ง ปากชืด เสียงรถบนถนนเหมือนอยู่ไกลออกไปหลายกิโลเมตร ทั้งที่อยู่ไม่ถึง19จากจุดที่พวกเขายืน เศรษฐียกมือแตะหน้าอก เหมือนพยายามให้หัวใจของตัวเองเต้นต่อไป แรงเต้นนั้นผิดจังหวะ เร็ว แรง เหมือนกำลังจะขาดช่วงได้ทุกวินาที ความมืดเริ่มขยับ บิดเข้าหาตัวเศรษฐีอย่างช้าๆ ช้าเกินไป เหมือนตั้งใจจะให้เขารับรู้ความหวาดกลัวทุกเสี้ยวของการเคลื่อนไหว ชายซีดผืดหันหน้ามองเศรษฐี สายตาเขาไหวเล็กน้อย ความว่างเปล่าในดวงตาแปรเป็นบางอย่างที่คล้ายเศร้า แต่เศร้าน้อยเกินจะเป็นมนุษย์ เศร้ามากเกินจะเป็นสิ่งอื่น ผู้เชี่ยวชาญยกแขนขึ้นขวาง แม้ร่างจะสั่นจนรู้สึกชัดเจนในปลายนิ้ว เขาก้าวไปยืนระหว่างเศรษฐีกับความมืดนั้น เหมือนคนที่รู้ว่าตัวเองไม่มีทางชนะ แต่ก็ไม่มีทางยอมถอย ความมืดสะดุดไปวินาทีหนึ่ง เหมือนกำลังชั่งใจ หรือไม่ก็รับรู้การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในแรงอารมณ์ของมนุษย์ตรงหน้า เสียงลมดังขึ้น ดังผิดปกติ ดังเหมือนลมหายใจของสิ่งใหญ่โตที่ไม่ควรอยู่ในซอยเปลี่ยวนี้ เศรษฐีเริ่มกระซิบเบาๆ เสียงเขาแตก เหมือนคอถูกกรีดด้วยกระดาษเส้นบาง เขาเอ่ยคำหนึ่งออกมา คำที่ผู้เชี่ยวชาญจำได้ทันทีว่าอยู่ในแฟ้มเอกสาร คำที่เป็นสาเหตุของทุกอย่างในคืนนี้ ชายซีดผืดหันกลับไปมองเศรษฐีทันที การเคลื่อนไหวเร็วผิดปกติ เหมือนถูกกระตุ้นด้วยคำเพียงคำเดียว ผู้เชี่ยวชาญขยับถอยกลับ แฟ้มในมือเปิดออกเองจากแรงลม เอกสารถูกปั่นขึ้นกลางอากาศ หมุนไปมาอย่างไร้ทิศทาง แต่บางแผ่นกลับร่วงลงด้านหน้าของชายซีดผืด เศรษฐีเบิกตากว้าง เขาเห็นภาพในแผ่นเอกสารนั้น ภาพที่ไม่ควรกลับมาหลอกหลอนเขาอีก ภาพที่เกี่ยวข้องกับทุกความลับในครอบครัว และเกี่ยวข้องกับบุคคลที่ยังยืนอยู่ต่อหน้าเขา ชายซีดผืดมองภาพนั้น ใบหน้าเขาเริ่มขยับ ชา แข็ง เหมือนความทรงจำที่ถูกฝังลึกกำลังถูกดึงขึ้นมาทีละชั้น ความมืดด้านหลังเริ่มไหวแรง เหมือนกำลังตอบสนอง เหมือนกำลังกระหายบางอย่างที่อยู่ในภาพนั้น ผู้เชี่ยวชาญยืนนิ่ง แต่หัวใจเขาร่วงวูบเมื่อเห็นดวงตาของชายซีดผืดเริ่มเปลี่ยนสี จากขาวซีดเป็นหม่น จากหม่นเป็นคล้ำ จากคล้ำเป็นดำสนิท ดำจนดูดแสงไฟรอบตัวเข้าไปหมด เศรษฐีสั่น เสียงจากลำคอเขาออกมาเป็นเสียงครางเบาๆ เหมือนเสียงคนกดร้องไว้ไม่ให้ดัง แต่ความกลัวมันสูงจนไม่อาจกดได้อีกต่อไป และในวินาทีที่ความมืดเริ่มขยายใหญ่จนเกือบแตะตัวผู้เชี่ยวชาญ ชายซีดผืดก็ส่งเสียงออกมาอีกครั้ง เสียงแตกพร่า เสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เหมือนหัวใจที่แห้งผากถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น เสียงนั้นหยุดการเคลื่อนไหวของความมืดทันที เหมือนทั้งพื้นที่ถูกตัดออกจากเวลาหนึ่งจังหวะ ผู้เชี่ยวชาญก้าวไปข้างหน้าอีกครึ่งก้าว แม้หัวเข่าจะเริ่มไร้เรี่ยวแรง เขายื่นมือไปทางชายซีดผืด ไม่ใช่เพื่อหยุด ไม่ใช่เพื่อผลัก แต่เพื่อรับคำบางอย่างที่ชายซีดผืดกำลังจะเอ่ยออกมา และทันทีที่ชายซีดผืดอ้าปาก คำแรกที่หลุดออกมานั้นทำให้ผู้เชี่ยวชาญหน้าซีดจนไร้เลือดในพริบตา เพราะมันไม่ใช่คำธรรมดา ไม่ใช่คำขอ ไม่ใช่คำเตือน แต่เป็นคำที่เชื่อมโยงกับความจริงที่เศรษฐีพยายามซ่อนมาตลอดหลายปี คำที่ไม่มีใครควรได้ยิน คำที่ไม่ควรถูกพูดออกมาจากปากของคนที่ไม่ควรอยู่ในโลกนี้อีกแล้ว ชายซีดผืดพูดว่า ชายซีดผืดพูดว่า เสียงเขาเบา แต่เหมือนแสงสุดท้ายของคนที่เดินผ่านความเจ็บปวดมายาวนาน หยุดทำร้ายตัวเองเสียที คำเพียงแค่นั้น แต่เหมือนฟ้าผ่าลงกลางถนน แรงพอให้เศรษฐีทรุดลงทันที น้ำตาไหลไม่หยุด เหมือนหัวใจที่แข็งกร้าวมาทั้งชีวิตเพิ่งแตกสลายลงในวินาทีนั้น ผู้เชี่ยวชาญยืนนิ่ง ลมหายใจสะดุด เพราะเขาเข้าใจทันทีว่าชายซีดผืดคือใคร และทำไมเศรษฐีถึงหวาดกลัวจนแทบหายใจไม่ออก ชายซีดผืดเดินเข้ามาใกล้ ช้า มั่นคง ไม่ใช่เงาที่ไร้ชีวิตอีกต่อไป แต่เหมือนคนที่หวนกลับมาเพื่อบอกคำสุดท้ายที่ยังค้างคาในหัวใจ เศรษฐียกหน้าขึ้น ดวงตาแดง เต็มไปด้วยความเสียใจที่ท่วมท้นจนแทบแบกรับไม่ไหว เขาสั่นเสียงตอบ ฉันไม่เคยตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้น ชายซีดผืดหยุดอยู่ตรงหน้า สายตาเขาอ่อนลงเล็กน้อย เหมือนความหนักในใจถูกปล่อยออกเพียงเสี้ยวเดียว ความมืดด้านหลังเริ่มจาง เหมือนแรงอาฆาตที่เกาะติดมาหลายปีค่อยๆสลายไปกับอากาศกลางคืน ผู้เชี่ยวชาญรู้ดีว่าช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาที่ทุกอย่างควรจบลง จบแบบไม่ต้องมีเสียงกรีดร้อง ไม่ต้องมีเงาไล่ล่า จบแบบการคืนสิ่งที่ยังค้างคาให้หายไปพร้อมกับลมหายใจสุดท้าย ชายซีดผืดก้มหน้า มองเศรษฐีที่ยังสั่นเทาอยู่บนพื้นถนน ก่อนจะพูดประโยคสุดท้าย ชัด นิ่ง เต็มไปด้วยความจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ ให้อภัยตัวเองเสียที แล้วปล่อยฉันไป ลมเย็นพัดผ่าน ใบไม้แห้งบนพื้นถนนหมุนวน เหมือนทุกอย่างกำลังตอบรับคำอำลานั้น ร่างของชายซีดผืดเริ่มโปร่งใส ค่อยๆหายไป แสงไฟสะท้อนผ่านช่องว่างที่ค่อยๆเกิดขึ้นตรงกลางร่างเขา เศรษฐีเอื้อมมือออกไป แต่จับต้องอะไรไม่ได้อีกแล้ว เหลือเพียงอากาศเย็นที่สะท้อนความจริงว่าเขาสูญเสียคนสำคัญไปนานแล้ว แต่ไม่เคยยอมรับมันแม้แต่วินาทีเดียว เมื่อเงาสุดท้ายสลายไป ถนนกลับสว่างอีกครั้ง เสียงรถกลับมา เสียงลมกลับมา เสียงโลกที่ปกติกลับมา ผู้เชี่ยวชาญยื่นมือไปจับแขนเศรษฐี พยุงเขาลุกขึ้น ไม่ได้พูดอะไร เพราะบางครั้งความเงียบคือคำปลอบที่เหมาะสมที่สุด เศรษฐียืนขึ้นอย่างช้าๆ หายใจลึก เหมือนกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไม่ถูกกดด้วยความผิดในอดีตอีกต่อไป เขามองจุดที่ชายซีดผืดเคยยืน แล้วกระซิบคำหนึ่งออกมา เสียงสั่น แต่มั่นคงพอให้ผู้เชี่ยวชาญได้ยินชัดเจน ขอบคุณ ผู้เชี่ยวชาญพยักหน้า และทั้งสองเดินออกจากถนนสายที่เงียบงันนั้น ทิ้งความมืดความกลัวและสิ่งที่ตามหลอกหลอนมานานไว้ข้างหลัง พร้อมเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต ที่ไม่มีเงาของความลับก่อตามมาอีก เรื่องจบลงตรงนั้น บนถนนที่ลมหายใจของวิญญาณหนึ่งได้สงบลงในที่สุด และหัวใจของอีกคนหนึ่งเพิ่งได้เป็นอิสระอย่างแท้จริง